นะครับ วันนี้ก็ผมอยู่ จุดกางเต็นท์ไร่ช่างอุ้มนะฮะที่ด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างหลังผมนะฮะดูฮะ ยังไงฮะ สุดยอดไหมฮะ นี่ โอ้โห วันนี้ทะเลหมอกมาเต็มฮะนะฮะ หมอกมาเต็มนะฮะดูฮะ สุดยอดมากฮะ โอ้โห นะ ไร่ช่างอุ้มมีทะเลหมอกให้ชมแล้วนะฮะอันนี้เป็นต้นเดือนพฤษภา นะฮะ เดี๋ยวไปชมกันนะ นี่ เป็นไงฮะ หมอกฟุ้งๆเลยหมอกหนาเลยวันนี้เนาะ ลานกลางเต็นท์ไร่ช่างอุ้มอำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลยนะฮะ ก็มีพื้นที่ ลานนะครับเป็นหญ้าเป็นชั้นๆสวยงามครับ มีจุดถ่ายรูปต่างๆเยอะเลยนะฮะ